สวัสดีค่ะทุกท่าน คืนนี้ ขอให้ทุกท่านวางทุกสิ่งที่แบกมาตลอดทั้งวัน วางเหมือนวางก้อนหินหนักๆลงบนพื้น อย่าหอบมันขึ้นเตียงไปด้วย เพราะที่พักไม่ใช่ที่แบก ให้ทุกท่านตั้งสติรับรู้ลมหายใจของตัวเอง หายใจเข้าก็รู้ หายใจออกก็รู้ ไม่ต้องทำอะไรเกินกว่านี้ สติอย่างเดียวพอแล้ว ทุกท่านคะ ทั้งวันทุกท่านอาจเจอเรื่องมากมาย ดีบ้าง ไม่ดีบ้าง แต่ให้ทุกท่านรู้ไว้ว่า ทุกสิ่งเกิดขึ้นตามเหตุปัจจัย มันเป็นของมันอย่างนั้นเอง ไม่ได้เกิดขึ้นเพื่อทำร้ายทุกท่าน ไม่ได้เกิดขึ้นเพราะทุกท่านไม่ดีพอ มันแค่เกิดแล้วก็ดับไป นี่คือธรรมชาติของสรรพสิ่ง คืนนี้ ขอให้ทุกท่านวางความคิดที่ดิ้นรน วางความกังวลที่แก้ไม่ได้ วางความเสียดาย วางความค้างคา วางความไม่พอใจ คำว่าวางในทางธรรม คือรู้ว่ามันมี แต่ไม่เข้าไปเกาะมัน ไม่เอาใจไปผูกกับมัน ไม่เอาความคิดไปใส่ความหมายกับมัน อะไรผ่านมา ก็ให้มันผ่านไป ไม่ต้องรั้ง ไม่ต้องสู้ ไม่ต้องแพ้ แค่รู้ แล้ววางมันลง นี่แหละคือทางออกของใจ ให้ทุกท่านบอกตัวเองเบาๆ แต่หนักแน่นว่า คืนนี้ พอได้แล้ว พอความคิด พอความทุกข์ พอความฟุ้งซ่าน พอการทำร้ายตัวเองด้วยความคิดที่เกินความจริง ใจทุกท่านเหนื่อยมาแล้วทั้งวัน อย่าให้มันเหนื่อยในตอนนอนอีกเลย หัวใจต้องการพัก หัวใจต้องการความนิ่ง หัวใจต้องการความสงบ อย่าเอาเรื่องที่หมดเวลาไปแล้ว มาเผาหัวใจตัวเองซ้ำอีก คืนนี้ ให้ทุกท่านตั้งสติอยู่กับลมหายใจ ไม่ต้องไล่ความคิด ไม่ต้องชนะอะไรทั้งนั้น เพียงอยู่กับลมหายใจเข้า และลมหายใจออก ปล่อยทุกอย่างลอยหายไปเหมือนใบไม้ปลิวลงผืนป่า ไม่มีเสียง ไม่มีแรง ไม่มีผู้ถือเอา เมื่อใจไม่แบก ใจจะเบา เมื่อใจเบา ใจก็จะได้พัก ขอให้คืนนี้ ทุกท่านได้พักจริงๆ พักในแบบที่หัวใจสงบไม่หวั่นไหว พักในแบบที่ไม่ต้องเข้มแข็ง พักด้วยสติที่รู้อยู่เฉยๆ ไม่เอาอะไรมาเพิ่มใส่มันอีก และก่อนนอน ขอให้ทุกท่านระลึกในใจอย่างเรียบง่ายว่า ทุกอย่างไม่เที่ยง ทุกอย่างวางได้ ขอให้คืนนี้ เป็นคืนที่ใจของทุกท่านนิ่ง และพักผ่อนได้อย่างลึกที่สุด ขอบคุณที่รับฟังมาจนถึงตอนนี้นะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ